This kind of shape guitar in
พามาชมร้านกีตาร์ระดับตำนานของปารีสอีกร้านหนึ่ง ชื่อร้านว่า Luthier ร้านนี้เนี่ยเป็นการรวมกีตาร์โบราณทั้งกีตาร์คลาสสิกกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้า ซึ่งคนนี้ครับเจโรมเป็นกูรูด้านกีตาร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก และตรงนี้ก็เป็นกีตาร์มาตินโบราณนี่เช่นกันราคาล้านกว่าบาทเลย ขอลองเสียงนิดนึงนะครับ แหมเสียงดีจริง ๆ เลยนะครับ และนี่ครับกีตาร์ไฮไลท์ของคลิปนี้เลยเป็น Gibson สร้างในปี 1934 ซึ่งจะทำแค่ 2 ปีเท่านั้นเป็น flat top ไซส์ใหญ่ที่เป็นทรง dreadnought ตัวแรกของ Gibson นะครับ สเปคไม้หน้าเป็น spruce back and side เป็นมะฮอกกานีและมีการทำสี sunburst ทั้งตัว มาในสภาพสมบูรณ์สนนราคาอยู่ที่ 1.3 ล้านบาท
5, 4, 3, 2, 1.
อัดเสียงกีตาร์เสร็จแล้วเขาก็พาผมชมร้านโดยทั่วนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นการซ่อมกีตาร์ครบวงจร Set up Refret โดยลูกมือของเขาเอง เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่มีกูรูกีตาร์ตัวจริงเป็นเจ้าของ และเขาได้เขียนหนังสือกีตาร์หลายเล่มด้วยมาถึงแล้วก็ขอลายเซ็นซะเลย เป็นประสบการณ์สำคัญนะครับที่ได้คุยกับเจโรมแล้วได้ความรู้มากๆเลย ใครสนใจคอนเทนต์กีตาร์ดีๆมากมายก็ฝากกดติดตามเพจของผมได้เลยนะครับ